สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีมิถุน ราศีตุล และก็ราศีกุมค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุลมนะคะที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ โอเคมา เราไปดูกัน ว่าแรนดอมคลิปนี้จะเป็นของใครนะคะ ขอไพ่ให้รูปแบบความสัมพันธ์ของชาวธาตุลม ที่ได้คลิปนี้หน่อยเป็นอย่างไร ขอไพ่นะคะ มีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นนะคะสถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสามารถหมายถึงคนที่อยู่ในชายคาเดียวกัน หรือเป็นไพ่ของคนที่มีคำว่าครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องได้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขา ครอบครัวเรา หรือใครมีครอบครัว อ่ะ ไปดูกันค่ะ ยังไงต่อคะ มีไพ่8ดาบขึ้นนะคะ เพราะคำว่าครอบครัวบางครั้งก็สร้างปัญหาให้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เป้าหมายจริงๆของคุณทั้งคู่ เหมือนเป็นคนที่อยากอยู่บ้านเดียวกันนะ แต่ว่าเหมือนมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณและเขา ไม่มีทางออกกับความสัมพันธ์นี้ในเวลานี้นะคะ แล้วไงอีก มีไพ่2เหรียญนะคะ บางท่านอยู่กับสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่กันและกันจริง แต่บางท่านเนี่ย มันยังไม่สะดวกเป็นครอบครัว เพราะว่าเหมือนแบบ ความมั่นคงในชีวิตยังไม่มี ยังมีความรู้สึกเหมือนถ้าสมัยก่อนภาษาสมัยก่อนคือสภาวะหาเช้ากินค่ำ หรือบางท่านยังรู้สึกเหมือนแบบ เอ้ย ยังเดือนชนเดือนอยู่เลยอะไรเงี้ย บางเคสไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีและกันและกัน ไม่ได้มีแค่กันและกัน ซึ่งอันนั้นก็เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่บางเคสน่ะ มันเหมือนแบบความมั่นคงในเรื่องราวพื้นฐาน เงินในกระเป๋าสตางค์มันยังไม่นิ่งเลย อะไรเงี้ย นะคะ ดูซิแล้วไง แต่เห็นถึงความสัมพันธ์แบบไปกลับๆกันอยู่นะคะ เอาใจยาก ความสัมพันธ์นี้คุณอยู่กับคนที่ค่อนข้างเอาใจยากนะคะ อะไรอะไรก็ไม่ถูกอกถูกใจง่ายๆ เคยถูกเพิกเฉยกันมาแล้ว เคยหยิบยื่นความรักความรู้สึกดีๆไปให้แล้ว แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็มักจะแบบปฏิเสธ บางครั้งเนี่ย นอกจากความเอาใจยาก คุณอาจจะไปรักหรือไปดีลกับใครสักคนที่มีความรู้สึกว่าเขามีทางเลือกตัวเลือกมากๆในชีวิตอะ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยเหมือนแบบ ถ้ายังไม่จำเป็นต้องรับความรู้สึกตรงนี้จากคุณก็รับจากคนอื่นก็ได้หรืออะไรแบบนี้นะ อะไรหลายๆอย่างถูกมองข้าม ไปอะไรเงี้ย ลองดูซิ มีไพ่6ไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันสามารถหมายถึงการไปรักการไปชอบคนที่ค่อนข้างเป็นที่หมายตาของคนอื่นๆได้ และในความสัมพันธ์นี้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จอ่ะ มันเหมือนแบบมันต้องใช้ระยะเวลานานๆ บางท่าน ชอบมากๆ แสดงออกคือเจตจำนงชัดเจนเลยว่าต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบคนเป็นครอบครัว นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีใครคนใดคนหนึ่งออกตัวแรง ที่เห็นนะ เดี๋ยวสิ มีไพ่ คิง ไพ่อะไรนะ เดี๋ยวรอดูก่อน 4 อ๋อ Emperor นะคะ ไพ่ Emperor ราศีเมษนะคะ บางท่านดีลกับราศีเมษ บางท่านดีลกับ พี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันมีเรื่องของความนิ่ง แล้วมันก็มีเรื่องของหลักเหตุและผล มีคำว่าผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์ของคุณและเขามีเรื่องอายุ มีเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน มีผู้ใหญ่ มีปัจจัยอื่นๆที่นอกเหนือจากเรื่องของความรู้สึก เข้ามาเป็นตัวแปร ทำให้มันยาก นะคะ แล้วไงอีก หน้าที่มันค้ำคอบางอย่าง มันเปิดเผยทั้งหมดไม่ได้หรอก 10 ดาบ เจ็บมาก บางความสัมพันธ์มีความรู้สึกเหมือน การที่คุณจริงใจ การที่คุณทุ่มเท อะไรหลายๆอย่างลงไป แล้วสิ่งนี้มันไม่ได้รับการตอบสนอง บางครั้งคุณรู้สึกเหมือนแทงข้างหลัง คุณอาจจะรู้สึกเหมือนคนคนนี้ที่คุณทำความรู้จักมา จริงๆแล้วคุณไม่ได้รู้จักเขาเลยอะ คุณไม่ได้รู้จักเขาเลยก็เป็นได้นะคะ 10 ดาบ แล้วไงอีกอะ เดี๋ยวดูซิ ขอไพ่อีกค่ะ มีไพ่เด็กถือไม้นะคะ บางท่านเนี่ย นอกจากตำแหน่งหน้าที่การงานมันจะต่างกัน สถานะทางสังคมก็ต่างกัน การศึกษา การพูด การคุยบางครั้งเหมือนเล่นขายของ อะไรหลายๆอย่างมันยังรู้จักกันไม่ดีมากพอ มันต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แนะแนว อะไรหลายๆอย่างไปเรื่อยๆ อะไรแบบเนี้ย นะคะ ดูซิแล้วไง The Moon คลุมเครือค่ะ และความสัมพันธ์นี้เนี่ยค่อนข้างเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตคุณ ถ้าคุณจะทุกข์กับเรื่องอะไรพี่มองว่าคุณไม่ได้ทุกข์กับเรื่องงาน หรอก คุณมักจะเอา พลังงานอะไรหลายๆอย่างในชีวิตไปผูกไว้กับเรื่องนี้ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดูดพลังคุณเยอะจริงๆพอสมควรเลยแหละ เศร้า นะคะ การหลายๆอย่างที่เราทุ่มเท เราทำลงไปแล้วมันไม่ได้อย่างใจเราอะ สถานะความสัมพันธ์ที่มันไม่มั่นใจนะคะ แล้วยังไงอีก ขอหน่อย บางท่านนะทำงานอยู่ที่เดียวกัน ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะ มีไพ่เดทขึ้น บางคนตั้งใจที่จะจบอะเพราะคุณมีความรู้สึกว่ามัน toxic จนเกินไป ความสัมพันธ์นี้ toxic มากไปแล้ว อยู่ต่อไม่ไหวแล้ว อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ อะไรหลายอย่างมันไม่ work อยากจะเป็นอิสระแล้วอะค่ะ ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนถูกล้อเล่นกับความรู้สึกแล้ว อยากไปข้างหน้า อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วนะคะ ราศีพิจิกขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเป็นชาวธาตุไฟได้ มีราศีมีนตรงนี้ แล้วก็เมษสิงห์ธนูได้นะคะ ไปดูกันค่ะ ขอไพ่หน่อยนะคะ ว่า ความรู้สึกของคุณนะ ที่มีต่อเขาเป็นยังไง ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไงนะคะ เด็กถือดาบ High Priestess นะคะ The Chariot ห้าไม้ค่ะ เจ็ดไม้ค่ะ แล้วก็ The Moon นะ เหตุเกิดจากความเศร้าของเขาเนี่ย มันทำให้คุณเฮิร์ตแบบเต็มๆ เขาเป็นสาเหตุยังไม่ต้องสืบเลยอะ กับคนคนนี้ มีราศีกรกฎเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น ชัดๆ จากที่หน้าไพ่ แต่ถ้าใครอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่หวานชื่น คลิปนี้ไม่น่าจะใช่คลิปของคุณ คุณดูได้ <laughs> ดูรูปเอา จริงๆ อ่ะ ลองดูค่ะ หน้าไพ่เขาเป็นยังไงคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณชาวธาตุลม สี่ดาบ นิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะสี่ดาบ The Sun มีไพ่คิงถือถ้วย มีไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ห้าเหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่ไนท์ถือถ้วยนะ เดี๋ยวไปดูกัน เห็นเนาะ ได้อยู่อะ โอเคค่ะ มา ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้นะไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับดูทุกคน เพราะว่ายังไม่ใช่ดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากที่เห็นเนี่ยคุณค่อนข้างยั่วนะ ที่พี่เห็นพี่มีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างยั่วยั่วเพราะอะไรยั่วเพราะคุณเดาใจเดาอารมณ์คนคนนี้ไม่ถูกค่ะ ว่าเขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่ ความสัมพันธ์นี้มันสร้างความอึดอัดให้คุณเต็มๆ คุณอยู่ได้แต่เงามืด คุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เปิดเผยได้ นะคะ หน้าไพ่ขึ้นมา มีคนมากหน้าหลายตาในความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็มีความรู้สึกเหมือน ตลอดระยะเวลาเนี่ย คนคนนี้เหมือนไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับคุณสักเท่าไหร่ เวลาพูดคุยสื่อสารไปก็เหมือนถูกขัดแข้งขัดขาตลอดเวลา ล้ำเส้นไม่ได้ด้วย รู้สึกเหมือน ตัวเขารู้จักเรา แต่ตัวเราไม่รู้จักเขาเลยอ่ะ มันเป็นฟีลแบบนั้น ความอึดอัดนี้เดาไม่ได้ 3 วันดี 4 วันไข้ คุณพยายามที่จะแยกออกมาจากเขาแล้ว เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่จำเป็นต้องขึ้น Devil หรอก แค่นี้มันก็ toxic แล้ว เพราะมันเป็นหน้าไพ่ปฏิเสธ เห็น มันเหมือนเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณ take action คนเดียว คุณคุยคนเดียว จากที่เห็นนะ อ่ะ หน้าไพ่ของเขาเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกที่คนคนนี้มีเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ย อยากให้รู้เลยนะว่า เขาค่อนข้างเจ้าชู้นะ จากที่เห็น เพราะส่วนหนึ่งเขาอาจจะรู้ว่าเขาเป็นที่ต้องการของท้องตลาด หรือบางคนหน้าตาดีจริง ใช้ปกสวยขายได้ อะไรประมาณนี้ แต่เนื้อหาคืออีกเรื่องนึงนะ เขารู้สึกถึง ถ้าเขาอยากได้รับความรักอะจากคุณอะ เขาสามารถ request ที่คุณได้ ขอที่คุณได้ คนคนนี้ค่อนข้างอุ่นใจได้อย่างหนึ่งว่าคุณรักเขาแน่ๆ คุณชอบเขาแน่ๆ ถ้าเขาคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณน่าจะเป็นคนที่อยากอยู่กับเขา เขารู้สึกดีกับคุณ ในกรณีที่ เขามั่นใจว่า ถ้าคุณคิดที่เรียกไงถ้าเขาคิดที่จะ ลงเอยกับคุณน่ะ คุณไม่มีวันทิ้งเขาไปแน่ๆคุณจะไม่มีวันทำให้เขาเสียใจแน่ๆจากที่เห็นนะแล้วที่สำคัญน่ะบางท่านอยู่ใน condition อย่างหนึ่งที่เหมือนแบบ เดินตามตลอดเดินตามในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบเดินตามแบบเดินตามจริงๆนะแต่หมายถึงความสัมพันธ์ที่แบบ follow อีกฝ่ายตลอด แล้วแต่เธออะไรแบบเนี้ย จากที่เห็นนะ ไหนดูสิ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน แต่ถามไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกดีเลยนะมีความรู้สึกดีให้แต่มันเป็นการรู้สึกดีแบบบริหารเสน่ห์ ไหนดูสิ ดูสิ ขอไพ่หน่อยนะคะ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน มีไพ่ Justice ขึ้น มี Justice มีไพ่10ถ้วยนะคะ Justice 10ถ้วย แล้วก็มีไพ่ Temperance นะคะ แล้วก็มีไพ่ Queen ถือถ้วย หน้าไพ่เนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นคนที่ชวนกันไปดื่มบ่อยๆอ่ะ ชวนกันไปดื่มเนี่ย ถ้วยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นไพ่ของคนที่ชวนกันไปดื่มไปกินไปเที่ยวบ่อยๆ มันคือสภาวะของการที่เขาคิดว่าถ้าในวันข้างหน้าเนี่ยสร้างครอบครัวได้อะกับคุณมันก็คงดีเนาะ เพราะเขารู้เลยว่าคุณรักเขาแน่ๆ คุณน่าจะเคยเผยความในใจให้เขารู้ว่าคุณรักเขาแน่ๆ คุณชอบเขาแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เขาคิดถึงคุณ มันก็เลยจะเป็นเวลาที่เขามีความรู้สึกเหมือนแบบแอบมโนนิดๆว่าถ้าสร้างครอบครัวกับคุณจะเป็นยังไง คิดถึงค่ะ คิดถึงความสัมพันธ์ที่มันดีๆ คิดถึงว่าถ้าลงเอยกับคนนี้นะ น่าจะ happy very enjoy น่าดู ไม่มีอะไรที่ต้องห่วง ไม่มีอะไรที่ต้องพะวงกับความสัมพันธ์นี้เลย อะไรประมาณนี้ ไหนดูสิ อ่ะ ไปดูกัน แล้ว ถ้าเขาเป็นคนที่แบบชอบเงียบหายอ่ะ ทำไมคนคนนี้ถึงแบบชอบเงียบหาย ขอไพ่หน่อยนะคะ มีไนท์ถือไม้ นะคะ มีไพ่เดท มีไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ มีไพ่3ดาบเนี่ย ในความสัมพันธ์นี้นะบางท่านเนี่ยถ้าชอบเงียบหายเนี่ยบางท่านติดเรื่องงานจริงๆนะบางท่านติดพันเรื่องหน้าที่การงานไม่ว่างแต่ในบางท่านเนี่ยในความสัมพันธ์นี้บางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงียบหายมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วในบางคนที่มาถามถึง นะคะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ ก็ที่เงียบหายเพราะว่ามันไม่ได้อยากที่จะสื่อสารกันต่อไปไงเพราะยิ่งสื่อสารต่อไปใจมันก็เจ็บ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เหมือนแบบบางจังหวะที่เขาก้าวเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยเขามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้พัฒนา มันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่จะต้องไปเริ่มต้นใหม่ไปทำอะไรใหม่ๆได้แล้วอะไรเงี้ยพออยู่ด้วยกันบางครั้งมันก็ค่อนข้าง toxic พอสมควร เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหมถ้าพูดพูดว่าไงขอไพ่หน่อยค่ะ ดูสิ Judgment 8ไม้ คนนี้พูดนะเนี่ย7ดาบ และเป็นไพ่ในเหรียญ จากหน้าไพ่ก็พูดนะ ถ้าในความสัมพันธ์นี้นะพี่มีความรู้สึกว่าอะไรที่คุณกับเขาเคยพูดกันในที่ลับอะซึ่งมันเป็นความลับในความสัมพันธ์น่ะ บางครั้งคุณต้องรู้บางครั้งคุณอาจจะรักคนผิดการจบกับเขาอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกเพราะคนคนนี้ค่อนข้างปากสว่าง อะไรที่เคยคุยในที่ลับคนคนนี้สามารถแบบดึงมาพูดในที่แจ้งได้เลยแหละ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นดีแล้วนะคะชาวธาตุลมถ้าคุณมานั่งถามถึงคนเก่าที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจเจ็บปวดอะไรประมาณนี้ ก็ ดีแล้ว <laughs> ดีแล้ว นะ เรื่องบางเรื่องถ้าเขารู้จักคำว่าความลับได้บ้างก็ดี แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ มีไพ่5ถ้วย มีไพ่9ดาบ Hermit 8ถ้วย สิ่งที่เห็นพี่ไม่เห็นการคืบหน้านะ ถามว่ามันมีความเสียใจเสียความรู้สึกใช่ไหมใช่ถามว่าเขาจะทำอะไรไหมมันคือสภาวะการหันหลังเดินจากไปว่าเขามีความรู้สึกว่า ปัญหาอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้เนี่ยพูดไปมันก็เท่านั้นนะพูดไปมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะการถอยหลังหันหลังเดินจากไปน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า เงียบๆดีกว่าสงบปากสงบคำดีกว่า อะไรประมาณนี้ ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดในบางทีอะไรเงี้ย ปล่อยไปแบบนี้แหละอะไรเงี้ย กับคนคนนี้นะเขามีความรู้สึกแบบนั้นนะคะไหนดูซิ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ถามจริง มีไพ่8ดาบ 2ไม้ 2เหรียญ และไพ่6ไม้นะคะ หน้าไพ่เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ เขาอ่านใจออก เขารู้ชัดเจนนะคะว่า ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณมีเป้าหมายอย่างไร แต่บางครั้งในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีสถานะที่เหมาะสมซึ่งกันและกันอยู่ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้หมายถึงคนรักเสมอไป มันจำเป็นต้อง เลือกอีกทางหนึ่ง เพราะส่วนหนึ่งความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้สามารถจบได้เลือกได้ด้วยตัวเขาเอง อะไรประมาณนี้ คนคนนี้อาจจะยังมีปัญหาเรื่องการงานการเงินแล้วค่อนข้างโฟกัสกับตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบบางทีมันก็พัฒนายาก บางทีอะไรหลายๆอย่างเขาก็ไม่ได้อยากที่จะไปเปลี่ยนแปลงตัวคุณ หรือให้คุณต้องมาพิสูจน์อะไรเพื่อเขา เพราะว่า มีความรู้สึกว่า เหมือนอะไรหลายๆอย่างก็ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ไปเถอะ อย่าไปเร่งอะไรในเวลานี้เลย อะไรแบบนี้นะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหน ชาวธาตุลมเอาจริงๆ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหน ขอไพ่หน่อยนะคะ ไนท์ถือดาบ 3ไม้ค่ะ 7เหรียญ และไพ่ Tower บางครั้งพี่ว่าคุณหน้าไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะ แต่มันเป็นไพ่ของคนที่ต้องยอมรับว่า Major Arcana ขึ้นก็ต้องเริ่มอ่านจาก Major Arcana ก่อน มันคือไพ่ Tower ถ้ามันต้องเลิกก็คือเลิก ถ้าเลิกได้ต้องห่างได้ มันก็เป็นอะไรลักษณะแบบนั้น ความสัมพันธ์ ถ้ามัน toxic อะมันคือความสัมพันธ์ที่ใกล้กันแล้วมันเจ็บ มันสนใจกันมากกว่านี้ไม่ได้ละ เขามีความรู้สึกแบบนั้น เพราะว่า พอ Knight ถือดาบขึ้นน่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนบางครั้งอ่ะ คุณอาจจะอยู่ในสภาวะจู่โจม คือคุณอึดอัดมากๆอะไรเงี้ย อยากได้รับความรัก อยากได้รับความจริงกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ มันก็เลยเป็นไพ่ที่เหมือนแบบยิ่งพยายามยิ่งไกล ยิ่งพยายามมันยิ่งเจ็บอะ ต้องระมัดระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะ ชาวธาตุลมในบางเคสเป็นอย่างนี้อยู่จริงๆ แต่บางเคสนะ ซึ่งพลังงานมันอาจจะไม่ได้ต่อกับคลิปที่แล้ว เป็นดวงใครก็ไม่รู้ที่ขึ้นมาให้พี่อ่าน แต่พี่ต้องอ่านแบบเนี้ย ไหนดูซิ ไม่อยากเจ็บมากกว่านี้ค่ะ ถ้าจบได้ก็จบ ถ้าห่างได้ก็ห่าง ห่างได้ก็ห่างอะไรเงี้ย ดูสิ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้ ขอดูหน่อย 3ถ้วย มีไพ่9เหรียญ มีไพ่1ไม้ และมีไพ่9ไม้ หน้าไพ่สิ่งที่เห็นนะ ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย แล้วโสดอยู่มันยังคงโสดต่อไปนะ แต่คุณจะสามารถรู้สึกได้ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแบบไปโฟกัสอยู่กับเพื่อนนะคะ ไปโฟกัสอยู่กับเพื่อน ไปโฟกัสอยู่กับกลุ่ม หรือถ้าอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเรายังอยู่ในจุดที่มองเห็นเขาอยู่ มันจะ continue กันไปในฐานะของเพื่อนได้ นะ แต่เป็นเพื่อนที่ยังไม่ได้พัฒนา ส่วนหนึ่งมันมาจากการที่แต่คุณก็ยังรอคอยนะ จากที่เห็นมันคือไพ่ของการพยายามยื้อความสัมพันธ์ ในขณะที่ส่วนหนึ่งก็ยื้อ ส่วนหนึ่งยังไม่อยากเปลี่ยนแปลง แต่อีกส่วนหนึ่งก็อยากหลุดพ้น มันเหนื่อยมาก อยากเริ่มต้นใหม่ อยากกลับไปเป็นตัวเอง อยากกลับไปเป็นอะไรที่มันสดชื่น อยากกลับไปเป็นอะไรที่ มันเติบโตได้ มันไปต่อได้ แต่หน้าไพ่มันเป็นไพ่คนโสดนะ แต่เอายังดี โสดก็มีตังค์อะ ก็โอเค เคลียร์พลังงานตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ หลังจากที่คุณเหนื่อยมามากแล้ว นะ อ่ะ ไปดูซิ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ชาวธาตุลม ไพ่พระขึ้นราศีพฤษภ แฮงแมนนะคะ 5ดาบ และไพ่2ถ้วยนะคะ หน้าไพ่เนี่ย เหมือน ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ต่อให้รู้สึกดีต่อกันมากเพียงไร ส่วนหนึ่งเหมือนไพ่ขึ้นมาบอกอย่างหนึ่งนะ มันอาจจะเป็นสารที่มันมาจากตัวเขาหรือมาจากจักรวาลได้ว่า คุณจงเชื่อเถอะว่ามีคนที่เหมาะสมกับคุณ คุณจงเชื่อเถอะ ถ้าคนคนนี้คือคนที่ทำร้ายคุณโอกาสที่จะเปลี่ยนอ่ะ มันยังไม่ได้ อะไรหลายอย่างมันอาจจะไม่ได้มาในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม เหมือนเขาก็อยากขอบคุณนะ การที่คุณเคยอยู่ตรงนั้นเป็นที่ปรึกษามาตลอด เป็นคนที่มอบความรักความรู้สึกดีๆให้ตลอด แต่ในบางครั้งเนี่ย ความสัมพันธ์บางอย่างเนี่ย มันอยู่ด้วยกันน่ะ สิ่งที่คุณมอบให้กันมันไม่ใช่แค่ความรัก บางครั้งคุณก็มอบ บทเรียน คุณก็มอบอะไรที่บาดเจ็บให้กันและกันด้วยเช่นกัน จงพิจารณาความรักความสัมพันธ์นี้แบบแฟร์ๆ แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรที่เป็นตัวฉุดรั้งไว้ให้คุณและเขายังเดินหน้าต่อในเวลานี้ไม่ได้ นะคะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ ไพ่แนะนำ ขอไพ่แนะนำให้ชาว ธาตุลม ครึ่งเดือนแรกของมีนาคม ขอไพ่หน่อยค่ะ เนี่ยไพ่ปะแก้ ความสัมพันธ์นี้ ซ่อมแล้วซ่อมอีก ขาดแล้วขาดอีก เสียดายแล้วเสียดายอีก แต่ยังไม่กล้าทิ้ง ในบางเคสไม่กล้าทิ้งจริงๆนะคะ แล้วยังไงอีก ไพ่ตราชั่งขึ้นมา คนบางคนที่ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไม่ได้ เพราะส่วนหนึ่งเขาอาจจะเลือกสถานะใดสถานะหนึ่งไปแล้ว เช่น คนที่ชัดเจนว่าต้องการเป็นเพื่อนกับเรา หรือเรื่องบางเรื่องมันผ่านการตัดสินใจมาแล้ว อย่างเที่ยงธรรม อะไรแบบนี้ หรือรสนิยมเขาไม่ใช่เรา คำว่ารสนิยมเนี่ยบางที เขาอาจจะชอบคนที่เหมือนกับเขา อะไรได้ เพราะไพ่ใบนี้สามารถบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่เป็น LGBT ได้ด้วย ซึ่งไม่ผิดนะ ถูกไหมอ่ะ มีไพ่รถไฟฟ้า แล้วก็ ไพ่แบตหมด นั่นแปลว่า inspiration การติดต่อสื่อสารอะไรหลายๆอย่างกับอีกคนนึง คุณจะสามารถสัมผัสและรู้สึกได้เลยว่า มันเป็นอะไรที่คุยแล้วมันไม่สปาร์ค ไฟไม่ขึ้น ไม่อยากไปต่อ ไม่ได้อยากพูดคุยสื่อสารซึ่งกันและกันอีกต่อไป มันสัมผัสได้ถึงพลังงานแบบนั้น แล้วก็บางคนเนี่ยพอขึ้นรถไฟฟ้านั่นแปลว่าบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกเหมือนคนคนนี้คือคนที่เรา request มาโปรดส่งใครมารักฉันทีใช่ป่ะเพลงนี้ พี่เชื่อว่ามันจะต้องมีวันหนึ่งที่เป็นวันของคุณ วันที่ บางครั้งเนี่ยอะไรหลายอย่างที่เราปะซ่อมเราแก้เราเสียดาย บางครั้งมันเป็นความเคยชิน เคยชินกับการมีอยู่อะไรเงี้ย แค่นั้น แต่แบบบางทีเราอาจจะต้องดูว่าเราจะต้องอดทนกับสิ่งนี้ไหม มันเกินเยียวยาแล้วไหม มันบางอย่างมันขาดไปจนมันสามารถไปต่อได้หรือเปล่า หรือแบบ เริ่มเถอะ แล้วมองตัวใหม่ มองอะไรใหม่ๆ เหมือนแบบ คำว่ามองตัวใหม่ในที่นี้พี่เปรียบเทียบเหมือนกับกางเกงอะไรเงี้ย เนาะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกางเกง ก็ลองดูแล้วกันค่ะ มันยังมีกางเกงตัวอื่นที่ดีๆ แล้วก็ไม่ขาดวิ่นเหมือนตัวนี้ และอาจจะใส่สบายด้วยถ้าคุณให้โอกาสในการลอง นะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของชาวธาตุลมครึ่งเดือนแรกของมีนาคม ไม่รู้เลยว่าคลิปนี้เป็นพลังงานของใคร แต่เอาใจช่วย เอาใจช่วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆสำหรับการเข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ